สวัสดีค่ะ นนท์ ธนนท์ร้องเพลงเดียวได้ทิป สามหมื่น เรียกได้ว่าเป็นนักร้องหนุ่มหล่อมากความสามารถอีกหนึ่งคนสำหรับนนท์ ธนนท์ จำเริญ เริ่มมีชื่อเสียงจากการเป็นผู้ชนะรายการประกวดร้องเพลง The Voice Thailand โดยนนท์เริ่มร้องเพลงมาตั้งแต่วัยเด็กในระดับประถมศึกษา เป็นนักร้องประจำวงลูกทุ่งสามกองซุปเปอร์แดนซ์ โรงเรียนเทศบาลบ้านสามกอง จังหวัดภูเก็ต ช่วงอายุ สิบเอ็ด ขวบ เคยออกรายการตีสิบ ช่วงดันดารา รู้เสียงไม่รู้หน้า ครั้งนั้นได้ร้องเพลง ฮักกันบ่ได้ดอก ในช่วงมัธยมศึกษาตอนต้น นนท์เริ่มหัดร้องเพลงแนวป๊อปและเล่นกลองเป็นงานอดิเรก โดยรวมตัวตั้งวงดนตรี กับเพื่อนๆในจังหวัดภูเก็ต เพื่อแสดงและแข่งขันตามงานประกวดต่างๆ ล่าสุดผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่งก็ได้โพสต์คลิปแฟนคลับมอบทิปให้นนท์เพื่อขอเพลง สาวหลายบาง เป็นเงินสดถึง สามหมื่น บาท ทำเอาเจ้าตัวตกใจมากจนต้องบอกว่าไม่เอา ส่วนเพลงเดี๋ยวร้องให้อยู่แล้ว ผมเล่นดนตรีเอาแพชชั่น ตัวผมไม่ขอรับเงินครับ ผมขอรับไว้ด้วยใจแทน ก่อนจะขออนุญาตนำเงินส่วนนี้แบ่งให้นักดนตรี หนึ่งหมื่น บาท ส่วนที่เหลือส่งคืนให้แฟนคลับ ทำเอาหลายๆคนใจฟูเลย จนต้องเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมหนุ่มนนท์กันอย่างมากมายเลยค่ะ เรียกได้ว่าแฟนๆได้เห็นแล้วถึงกับใจฟูไปตามๆกัน น่ารักอบอุ่นมาก ไม่ผิดหวังที่ติดตามหนุ่มนนท์มานานค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ